รีวิวอีกหนึ่งที่พักท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกที่โอบล้อมในอำเภอภูผาม่านที่หน้าห้องได้วิวหลักล้านแบบนี้ ในราคา สาม แบงค์เท่ากับที่นี่เลยเดอะวิลล่าเลควิวภูผาม่านจะให้เป็นอีกหนึ่งที่พักที่ให้ความเป็นส่วนตัวมีบ้านหลังใหญ่ให้เลือกอยู่ สาม หลังไฮไลท์คือมีอ่างให้เรานอนแช่ตัวเสพบรรยากาศแบบฟินๆทั้งหน้าที่พักและก็ในห้องน้ำเปิดรับบรรยากาศแบบชิลๆแถมที่พักยังมีจักรยานให้ปั่นรอบอ่างเก็บน้ำได้ชมทิวเขาที่อยู่ตรงหน้า หรือจะลงไปพายเรือคายักทางที่พักก็รวมไว้ให้แล้ว พอตกเย็นทางที่พักมีบริการหมูกระทะสามารถสั่งมาทานได้ เราไปกันในช่วงหน้าฝนบรรยากาศดีจริงๆนะทุกคนแม้ฝนจะตกก็นั่งกินหมูกระทะนี่แหละเข้ากันดีสุดๆ พอตื่นเช้ามารับหมอกเบาๆหน้าที่พักได้เลยพร้อมกับอาหารเช้ารวมมาให้ในราคาที่พักเรียบร้อยแล้วกินไปเสพบรรยากาศไปแบบฟินๆเลยสำหรับภายในที่พักนะทุกคนแต่ละหลังคือจะแยกโซนไว้ สาม โซน มีทั้งโซนห้องนั่งเล่นห้องนอนและก็ห้องน้ำในส่วนของห้องนอนและห้องน้ำจะเป็นกระจกที่เราสามารถเปิดรับบรรยากาศเห็นวิวภูเขาแบบพาโนรามาได้เลย จะนอนแช่อ่างหรือนอนบนเตียงก็ได้เห็นวิวแบบนี้ไม่พลาดเลยสักช็อตจะให้เป็นอีกหนึ่งที่พักที่เหมาะกับการมาพักผ่อนหลีกหนีความวุ่นวายคือมาเติมเขาเติมหมอกได้ดีจริง ๆ ได้ feel แบบสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยก็ว่าได้ และอยู่ใกล้ที่เที่ยวอีกมากมาย คือถ้าใครชอบก็ลองไปพักกันดูได้ ที่เดอะวิลล่าเลควิวภูผาม่านสถานที่ที่ให้คุณหยุดเวลาไว้อีกสักนิดก็ยังดี เพราะสนุกจะรีวิวบอกเลยว่าไม่ควรพลาด